Let's go.
These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you.
โยสวัสดีครับผมก็ศูนย์ S Channel กันอีกครับผมวันนี้เราอยู่กับ DAILYAON ผมนี้เราจะพาไป ดูงานศิลปะกันผม ในงานชื่อว่า Bangkok Art Biennale นี่ผมก็จะที่กรุงเทพนะแต่ว่าเราจะไปที่ location 2 location ผมวันนี้เราจะไปดูงานประมาณ10 กว่างานประมาณนั้นผมก็ จะรอติดตามที่วิดีโอนี้กันเลยผมแล้วก็ก่อนจะเริ่มวิดีโอนี้ผมอย่าลืมผมเราพาไปเที่ยวกันอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยผมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ใครที่เข้ามาช่องนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอนี้พร้อมแล้วก็ เดินทางไปกันเลย ครับนี่ แบบที่เราเอาไว้ เดินทางมันจะมีประมาณ10 revenue ครับผมก็จะมี10ที่10 location ครับผม ก็แบบนี้เอาได้ที่ อะไร BACC นี่ครับผมหอศิลป์กรุงเทพที่อยู่ใกล้ๆสนามกีฬาแห่งชาตินี่ครับผม โอเคผมก็ อย่าลืมไปเอากันมาครับสำหรับใครที่ยังจะอยากจะไปดูครับผมก็เดินทางไม่ยากเท่าไหร่ครับผม อย่าลืมไปเอากันนะก็ ที่ที่เราจะไปก็คือที่ Museum Siam แล้วก็ วัด พระเชตุพนนั่นเองผมแล้วก็มันจะมีท่าเรือตรงนี้ที่เป็นวัดอรุณนั่นเองผมก็จะมีอีก หนึ่ง revenue นั่นเองผมอันนี้ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะไปได้ครบไหมนั่นเองผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป ดูงาน Bangkok Art Biennale ผมที่ Museum Siam แล้วก็ วัดเชตุพนแล้วก็วัดอรุณนั่นเองผมก็ตอนนี้เราเดินทางด้วยMRT นะ ต้องนั่งจากสถานต้องนั่งไปลงสถานีที่ชื่อว่าสนามชัยครับผม รอติดตามกันก็ราคาประมาณ28 บาทครับผม เอาแล้วก็เราไปกัน
Along, knew I couldn't heal with tears, and I couldn't let it go. I was afraid to show that the freedom's lost with fear. Just like a hologram, you watch me where I stand.
จะไปไหนครับ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
จะไป สถานีสนามชัยค่ะ
สีลม
อืม
เพื่อจะไปมิวเซียมสยาม
Station. Please mind the gap between train and platform.
ประมาณ7สถานีได้ คนเยอะมาก
เกียกะ
สนามชัย สนามชัย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สนามชัย Station. Please mind the gap between train and platform.
โอเคครับผมตอนนี้เราถึงสถานีสนามชัยแล้วผมก็เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศข้างในของสถานีสนามชัยให้ดูว่าเป็นยังไงครับผม โอเคพร้อมแล้วก็ไปกัน
Our history won't let the time go by. I'm gonna live tonight.
ครับนี่คือ Art Museum ผมก็จะต้องออกที่ทางออกที่หนึ่งนะนี่ไปทางนี้กัน พร้อมแล้วไปกัน ตรงนี้เขามีอะไรมัดมาด้วยครับ โอเค let's go กัน
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง Museum Siam แล้วนะคะ ข้างหลังนี้โดยเรานั่ง MRT มาจากลุมพินีจนมาถึง สถานีสนามชัย ใช้เวลาประมาณทั้งหมดประมาณโดยประมาณ 15 นาทีเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานข้างในกันดีกว่า
วันนี้เราดูงานอะไร
งานBangkok Art Biennale แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นงานของใครบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
Radio. Independent in our ways, but the fears won't fade from imaginary fear.
นี่ผมก็มันจะมีประมาณสองที่ครับ นี่ ไปกันก็จะมีศิลปิน ที่ศิลปิน โอเคเราไปดูข้างในกัน ครับนี่ก็เป็นงานของศิลปินชาวอิตาลีผมชื่อ มาเรียเนราเซนาโตเร่ครับผม
เซนาโตเล
ครับผมก็ งานเขาจะเป็นอันนี้เป็นวิดีโอ installation นะผมก็จะแบ่งเป็น sector ที่แตกต่างกันแต่ละ mention ครับผมก็จะมี ทีวี ทีวี ทีวีแล้วก็มี สกรีนนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเราซึมซับกับงานแล้วก็เราไปดูงานต่อไปกัน เราก็ดูงานไป2ชิ้นนะผมก็จะเป็น วิดีโอ installation นะผม2อันเลยครับผม ที่จริงมันจะเป็น performance art ผสมกับ video installation นะครับมันก็จะเป็นเหมือน เป็น performance ของศิลปิน2คนนะผมก็ คนแรกเป็นคนอิตาลีครับผมอีกคนนึงเป็นคน Cambodia เป็นคนกัมพูชานั่นเองผมก็ ต้องใช้เวลาดูในการ ดูงานพวกวิดีโอนะผมใช้เวลาในการดูนานกว่างานปกติเล็กน้อยเพราะว่า มันจะมี context แล้วก็มี content ที่อยู่ข้างในเยอะนั่นเองครับโอเคครับ ก็เมื่อกี้ชมไป2งานผมก็จริงๆมันจะมีอีกงานหนึ่งนะแต่ว่า มันต้องไปขออนุญาตจากกรมศิลป์ก่อนครับผมก็ใช้เวลานานประมาณหนึ่งครับโอเคเดี๋ยวเราจะไป ดูที่วัด โพนะครับผม Let's go โอเคครับก็เวลาจะเดินไปดูที่วัดโพผมก็จะออกมาจาก ไอ้นะสยามมิวเซียมผมก็เดินอ้อมมาผมก็ จะมีป้ายบอกที่เป็นป้ายอย่างนี้ นี่ข้างล่างเห็นปะ โอเคเรากำลังเดินไปกันนะผม ครับอันนี้ก็จะเป็นของ ศิลปินสองท่านนั่นเองผม กับคนนี้ ก็เข้าไปข้างในกัน
Where I stand, our history won't let the time go by.
เราจะเดินไปวัด โพกันครับ นี่ครับเราก็จะข้ามทางดุน ข้ามทางไปตอนนี้เรายังงงๆอยู่ว่าวัดโพอยู่ตรงไหนครับ รอติดตามกันไปครับผม ครับตอนนี้เราถึงใกล้ๆวัดโพผมนี่ ก็อยู่ถนนเชตุพนผม ไป
Longing for freedom, my mind couldn't let go.
จะเป็น แมปว่ามีงานกี่ชิ้นนะครับผมก็จะมีของ อาสกัสกาปูสนะผมแล้วก็มี อุทพงศ์ <laughs> ไม่รู้มันอะไรไงก็เดี๋ยวไปอ่านภาษาไทยแล้วกัน มีสองงานนะผม ไป
To understand, to know that the freedom's lost with fear. Just like a hologram, you watch me where I stand.
ผมก็ ตอนนี้เราดูสองงานไปแล้วผมสองงานนี้เขาห้ามถ่ายวิดีโอทั้งหมดเลยนะครับก็ เราจะไปวัด อีกวัดหนึ่งที่จะมี อีกงานอีกหนึ่งชิ้นนั่นเองผมแต่ว่าเราต้องนั่งเรือข้ามไปผมโอเคเรารอไปเที่ยวดีกว่าครับผม
ไป วัดอรุณต่อไปดูอีกงาน
โอเค ต้องไปยังไง
นั่งเรือไปค่ะตื่นเต้นอีกแล้ว
โอเค
นั่งเรือครั้งสุดท้ายเราไปไหนไป ไอคอนสยาม ไม่รู้ค่าเรือกี่บาทเนาะ
ใช่เรารอดูกันนี่คือทางเข้าท่าเรือนะครับ ก็นี่ มันจะเป็นทางเดินแบบมาสูงนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะมีลานเพียบเลยครับ นี่จะเป็นลาน ระวังหัวข้างบนครับผม ต้องย่อลงครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วเรือกัน ข้างหน้านี่เป็นตั๋วเรือครับ นี่ท่าเรือของเราครับผมนั่นน่าจะเป็นวัดนั่นใช่ปะวัดพระเชตุพนเปล่า
แล้วพระเยซูคนอยู่นู่น
อ๋อนี่วัดอรุณครับผม นี่ อันนี้เป็นตึกอะไรไม่รู้ครับขาวๆจัวๆ เกี่ยวกับพระราชวังมั้งผมก็ไม่รู้ แล้วก็ตรงนู้นนะผมโอเคนี่คือน้ำเรามีผักเต้าจะว่าเหมือนเดิมครับผม
We won't let the time go by. I'm gonna live tonight. I'm here to see the lights. And I'm tuning in, we're always looking back. You're the one I can't forget. Just like a hologram, you watch me where I stand. Our history won't
นี่เรากำลังจะข้ามฝั่งไปอีกทางหนึ่งผมตอนนี้เราอยู่บนเรือครับผม ก็เดี๋ยวเราหมุนให้ดูข้างหน้า
You're the one I can't forget. Longing for freedom, my mind couldn't let go. Scenes are slowly playing like
ครับผมตอนนี้เราก็ถึงวัดอรุณครับผมก็ ตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้าครับผมก็เดี๋ยวเราต้องสแกน อุณหภูมิปกติผมก็ผมโอเคแล้วก็ ดูกันเพราะว่าที่นี่มีหนึ่งชิ้นนะผม ไปเราเข้ากัน
Lost with fear, just like a hologram. You watch me where I stand. Our
โอเคครับผมอันนี้ก็คืองานคนเดียวกับงานที่อยู่ในวัดนะของ คนเดิมแต่ว่า ทำเป็นคล้ายๆ mirror reflection นะผมก็คือเป็นกระจกสะท้อนนี่ผมก็ ไปดูกันว่าชื่ออะไรมันชื่อว่าSky Mirror ครับผม
Always looking back.
สำหรับวันนี้ผมการมาดูBangkok Art Biennale ผมสำหรับ2 Revenue ใหญ่ก็คือMuseum Siam สาม Avenue ครับผมก็คือ Museum Siam ก็คุณสามารถที่จะขึ้น MRT มาลงสถานีสนามชัยก็ขึ้นมาก็จะเจอ Museum Siam เลยครับผมอันที่2คือวัดโพนั่นเองผมก็จะอยู่ใกล้ๆก็แค่เดินออกมาข้างหลังแล้วก็เดินตรงมาก็ถึงวัดโพครับผมก็จะมี2งานนะผม ก็คือเป็นงานของคนอินเดียกับคนไทยนั่นเองผม แล้วก็ อันที่3 revenue ที่3คือคุณต้องเดินเข้ามาที่ท่าเรือผมก็จะเป็นท่าเรือที่ข้ามมาวัดอรุณนะผมก็จะมีงานอีกหนึ่งชิ้นนะผมเป็นงานชื่อว่า Sky Mirror นะผมก็ ถ้าคุณมีเวลาก็สามารถยืนมองได้นะก็ยืนมองไปมันก็จะเป็นแบบ ท้องฟ้ามันค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่ผมโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็น่าจบการมาBangkok Art Biennale เท่านี้ครับผมก็สำหรับใครที่มีเวลาน้อยก็ลองมาเก็บทีละ revenue นะเก็บทีละพื้นที่ดูครับว่า มันใช้เวลานานแค่ไหนในการดูครับผมแต่ว่าผมแนะนำก็ให้มาดูงานทีละชิ้นทีละชิ้นดีกว่าครับมันจะได้ไม่หนักมากไปครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นกันรอติดตามกัน โอเคครับผมตอนนี้เราก็ กำลังกลับไปหามื้อเย็นกันกินนะผมก็เดี๋ยวรอดูกันว่า มื้อเย็นเราจะกินอะไรกันนะผมสำหรับ Daily On นั่นเองผม สำหรับวันนี้เราเดินไปประมาณเท่าไหร่ละ ผมเดินไปประมาณ 9,000 แล้วครับผม 9,257 นั่นเองผม โอเคเราจะขึ้น MRT กลับบ้านครับ ไม่กลับบ้านกลับไปเอารถก่อนแล้วก็ ออกไปหาของกินกัน พร้อมแล้วก็ เจอกันตอน มื้อเย็นว่าเราจะกินอะไรกันครับผม นี่คือหน้าร้านครับผมชื่อร้านน้ำเต้าหู้หยงเหอครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน โอเคผมก็เดี๋ยวเรารอสั่งอาหารกันแล้วก็ว่ามันมีอาหารอะไรบ้างที่น่ากินนั่นเองผม โอเคครับนี่คือเมนูอาหารของเราผมก็จะมีเป็น บะหมี่เนื้อแพะตุ๋นใช่ปะ มันนี่บะหมี่เนื้อแพะตุ๋นนะผม นี่ เราลองมาชิมกันข้างหลังแล้วก็อันนี้เป็น นมเปี๊ยะนั่นเองครับผม แล้วก็มีเสี่ยวหลงเปาครับผม ผัดผักบุ้ง โอเคครับผมแล้วก็มีอย่างคืออันนี้คือน้ำชาครับผม พร้อมแล้วก็ลอง test กันดีกว่า มาครับเรามาลอง test กัน มาแรกเราจะมา test ผักบุ้ง รสชาติมัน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 หวานๆครับผม ซุปของ บะหมี่เนื้อตุ๋น แกะแพะครับผม รสชาติมันก็เหมือนเนื้อนะส่วนใหญ่อันนี้เป็นเนื้อมัน เป็นเนื้อมัน รสชาติเยี่ยมเค็มๆก็นี่เราจะมาเทสเส้นมัน เส้นของเรา เส้นเขาจะค่อนข้างเหนียวมาก เหนียวเหนียวหนึบหนึบครับผม นี่ ชื่อของเปา ก็ข้างในนี้มันจะมีน้ำซุปด้วยนะ ก็ถ้ามันเหมือนแบบมันมีน้ำซุปอยู่ข้างในอะ มีน้ำซุปจริงครับ นี่ มันจะมีน้ำซุปอยู่ข้างใน โอ้ยแต่รสชาติดีมากครับผม อร่อยอร่อย
อันนี้จิ้มกับอะไรอ่ะ
อะไรครับ พิซซ่า ปุ่นนะครับเอ้ยเหมือนพิซซ่าเกาหลีครับผมนี่ ผมก็ เหมือนพิซซ่าเกาหลีครับ แป้งเหนียวเหนียว แต่มันเป็นขนมเปี๊ยะไม่ใช่จริงนะ รสชาติดีมาก โอเคครับก็เดี๋ยวเรากิน ข้าวกัน แนะนำว่าให้มากินดูครับรสชาติใช้ได้ เดี๋ยวขึ้น location มาให้ด้วย ชื่อร้านมาให้ด้วย ทุกคน โดนใจไว้โจ อันนี้สิ่งที่หนูต้องการจะรู้ โอเคครับก็ตอนนี้ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับผมบอกเลยว่า จุกมากครับผมก็อิ่มมากผมก็ น่าจะปิดท้ายด้วย ตัวนี้ผมเปรี้ยวนี่ผม นี่ดีไลท์ น้ำตาล5 กรัมผมก็ สำหรับวันนี้ผมก็ได้จบไปเท่านี้ผมกับการพาเที่ยวผมกับ Bangkok Art Biennale ผมกับ3 Avenue นั่นเองผมก็ สำหรับวันนี้แล้วก็กินอาหารจีนไปด้วยผม สำหรับวันนี้ผมก็ ลากันเท่านี้ผม ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะผมแต่ว่าก่อนจะจบวิดีโอนี้ผมอย่าลืมผมกดไลค์ให้กันด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่องนี้กระดิ่งแจ้งเตือนข้าง จะได้ไม่พลาดวิดีโอผมสำหรับวันนี้อิ่มมากแค่ไหนถามใจเธอดู อิ่มไหมคะ อิ่มมากค่ะ เราเจอกันใหม่วิดีโอหน้าผมบ๊ายบาย
I'm gonna live tonight.
Here to see the lights. And we're tuning in, we're always looking back. You're the one I can't forget.